ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ก็คอยแมคโครครับผม แมคโครอัจจรบี รถมาพร้อมแล้วครับ แมคโครอัจจรบีอยู่ตอนนี้ กุศะครับ วิ่งอยู่ที่บ้านหินลาดครับผม โอ้สระยังใหญ่เลย ล้วง อืม ก็จัดเตรียมคอย คอยแมคโครอยู่ครับ นู่น แมคโครอยู่นู่น เทงานเที่ยวครับ วิ่งหานายหน้ากัน ใครที่หานายหน้าเก่งก็คนนั้นก็ได้เที่ยวเยอะ เมื่อวานผมหานายหน้าไม่เจอ หลงไปหลงมา แต่ก็ได้อยู่ประมาณสิบสี่เที่ยว คนที่หานายหน้าเก่งๆวิ่งหานายหน้าเจอเร็วได้ลงเร็วได้กลับมาเอาดินเร็ว ห้าคันครับทีมงาน โอ้หมดแต่ยืดเส้นยืดสายอยู่นั่นแหละ ลูกพี่เอ้ยมา โอ้ โบหอน <laughs> โอ้โบหอนแบบหวานๆอ่ะ เรื่องความขยัน แปลว่าเมื่อคืนออกล่า เมื่อคืนออกล่าบ่
นอนนี่
นั่นแหละนอนนี่แล้วก็ออกเดินมา
ตรงนั้นแหละ ผู้สั่งนั่นแหละ
คูซานะ
หาล่า ทาง
โอ้ หากินแต่ระจรัง <laughs> ได้กี่ตัวสอง
เดียว
ตัวเดียว โอ้คือคือทำไรกินอ่ะ
โอ้ไม่หรอก
ตอนเที่ยง
ทำเป็นแล้วได้กินจัง
<laughs> งั้นก็ซื้อไอ้นั่นมาซื้อเครื่องกับมะเขือ ใช่ไหม เอามาก็สับสับก็ผัดเลย โอ้หมอตาลขยันล่าหนูจริงๆนะหมอตาลนอนบ่อนี่ไม่เคยอดเลย ถ้าเราเบิ้ลอย่างเงี้ยมันดูด ดูดฝุ่นออก นั่นแหละ
ดูผมเอาพูดออกมาหมดเลย
เออ
แรง
โอ้ขาดแล้ว
ฮะ
ท่อขาดแล้ว
เรามันพับมาแล้วรอบหนึ่งแล้ว นี่พับหมดเลย อยากกลับคืนเลยมาเลย ใช่
โอ้ อ้าวมาแล้วครับ ก่อนที่จะวิ่งเราก็เอาดินคูสะไป ปูทางก่อนนะครับ ไปปูทางอีกคนละเที่ยวได้ออกแบบสบายๆออกแบบไม่ต้องกังวล หมอตาลเปล่ารถไถละ <coughs> ฮะ เดี๋ยวนี้กันเด้อ โอ้ฝุ่นครับอือหือ ก็เอาไปปูทางก่อนครับ จะได้วิ่งแบบสะดวกสะดวกวิ่งแบบยาวๆไปเลย ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ